MCTV ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมื้อนี้ฮุนไดตีกับฮึงกุก ผลปรากฏว่า 3-0 ตามที่คาดเอาไว้ <laughs> ก็คือว่าล่ะครับ ทางทีมฮุนไดมันไม่เหลือใครแล้วครับ ทางฮึงกุกก็ยังเหลือตัวตีตัวจบอยู่ 3 ตัว วันนี้ ตัวสำรองลงเป็นริเบโรตัวจริงถอดเอาไว้ครับ แต่ทางฮุนไดก็เกมก็มั่วครับมั่วพอสมควรเนื่องจากว่าการ จัดเกมจัดอะไรของทางฮุนไดมันไม่เป็นไปตามแผน <laughs> มันหลายแผน เนื่องจากว่าฮุนไดอยู่ช่วงประคองครับพี่น้องเอ๋ยพยนดบอกเอาเองดอกว่าช่วงประคอง ฟอร์มของน้องสองครับ วันนี้ เกมรับดีมาก การโจมตีไม่ได้เนื่องจากว่าโดนล็อกเป้าเรียบร้อยเจโย ก็ถือล็อกเป้าคือกัน บอลก้อมบอลเลี้ยวของเจโยนี่เรียบร้อยครับนับได้สิได้อยู่ประมาณที่ลูกหนึ่งหรือสองลูกนี่แหละคือบอลก้อมบอลเลี้ยวเล่าก็ได้ น้องสองรู้สึกว่าจะตีได้แค่ลูกเดียว มาดูว่า เขา บล็อกเจโยยังไงเขาล็อกเจโยล็อกเป้าเจโยยังไงเขาบล็อกน้องสองยังไงทางฮุนได ช็อตนี้มาให้ชมกัน เซินสลลา เป็นภาพช้าเท่านั้น <laughs> ภาพปกติไม่ได้ ดูภาพช้ากันครับ นำพาท่านผู้ชมมาอยู่ในช่วงคะแนน 20-18 ครับ 20-18 ในฮุนไดนำ เซตที่ 1 ครับเอาอีจูอาเสิร์ฟมา ทางคิมยองยอนรับบอลได้ครับ ดาอินก็เซตขึ้นเซตบอลสั้นๆเล่นบอลไม่สั้นเท่าไหร่ครับกึ่งบอลสั้นอะไรให้เจโยปัดบอลลงไปเจคิมพุ่งมารับ แล้วก็ อีวอนจอง ตั้งบอลขึ้นให้กับวิลโลแต่เสียจังหวะวิลโลก็เซตบอลผ่านมา ดาอินตั้งบอลขึ้น เจโยแงนหน้าเทเล่ เซตบอลหลังไปให้ น้องสองวิภาวี ตีไปครับผ่านไป ทางอีจูอาของทางฮึงกุกรับบอลได้ อีวอนจองวิ่งขึ้นมาเซตครับ เจคิมตีสละละก็ทัดมือของน้องดาอิน แต่ทางเจคิมยองยอง คิมยอนยอนก็ยังรับบอลได้ครับฟรีบอลยกบอลขึ้นลูกสูง บาดนี้ทางอีดายองตั้งบอลให้ วิภาวีตีตั้มติดบล็อกตึงตกตูบลงข้างๆครับสวกใส่กันลม ขั้นกิ๊กหง เมบเอ็ดเลียดก็มี <laughs> เฮ้ยก็ยังว่า ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นอะไรมันเกิดขึ้น เคยเล่นบอลสั้นบอลก้อมบอลเร็วบอลผสม ได้อย่างสวยงาม แต่กลับไม่เล่นนะครับ มันคืออะไรหรือไม่มีโอกาสเล่นหรือยังไง ฟอร์มมันตกลงเขาเรียกว่าฟอร์ม drop ไม่ drop ได้แนวนี่ ฟอร์มร่วง <laughs> โอ้ยน้อยจังสีเสียจังไหนจังสีขึ้นครับ วิภาวีนี่แกเกมรับของวิภาวีก็ยังสวยงามอยู่นะน้องสองนี่รับบอลได้ยังสวยงามบอลแรกก็สวยได้หลายลูกนะครับ แต่ที่เอามาให้ชมกันนำมาให้ชมตรงนี้ ก็ให้ดูว่า เขาบล็อก เขาล็อกเป้ายังไง เขาจับทางฮุนไดยังไง <laughs> เอาละครับบัตรที่นี่สิพาไปเบิ่งลูกสวยๆของน้องสองวิภาวีวันนี้ก็ตีได้อย่างละแต่สวยงามอยู่นะแต่ตีได้ลูกเดียว <laughs> แต่เกมรับของน้องสองดีมาก มาดูน้องสองตีได้ลูกนี้ครับไปช่วงคะแนนระหว่างคะแนน 7-5 ฮุนไดนำครับ อันฮุนไดนำนี่หมายถึงเซตที่3นะครับต้นเซตที่3 <laughs> ชองจียุนเสิร์ฟครับพี่น้องเอ๋ยชองจียุนตีบอลมาแรงๆบอลขามมาทั้งครึ่งกุกครับเรน่าอันเดอร์บอลขึ้นสวยๆแต่มันล้น <laughs> วิภาวีผลักบอลลงไปครับโดโซเบน ริเปโรสำรองแต่นัดนี้ลงตัวจริง รับบอลได้แต่ล้นมาอย่างมากมายชองจียุนรับบอลขึ้นครับไดอินวิ่งมาเซตบอลขึ้นสวยๆให้กับอีดายองตีตับลงไปเจคิมรับบอลได้ครับ รับบอลได้ ทางอีวอนจอง ยกบอลขึ้นครับเรน่าผลักบอลมาข้างหลัง ชองจียุนก็งัดบอลขึ้นบาดนี่ ดาอินวิ่งเข้ามาเซตสวยๆ ให้กับวิภาวีเทคตัวขึ้นตีต่ำลงอัดใส่วิลโลโจนครับวิลโลจอห์นสัน ล้มนั่งพับเพียบลงไป สวยงาม <laughs> นี่ก็เป็นลูกเดียวที่วิภาวีตีได้ในแมตช์นี้ครับสะใจเหลือเกิน โอ้ยนอนลูกสาวก่อยนี่จะไม่มีแต่ผู้เจ็บๆเนาะ ผู้เอื่อยผัดเป็นนิ้วมือแตก ผู้น้องนี่ผัดเป็นจักเป็นจังไดฟอร์มก็หลุดลงไปอย่างมากมายแต่ เล่นได้แต่เกมรับเท่านั้นเนาะครับ ก่อนจะแข่งขันนี้พ่อใหญ่โนดกะได้เว้าไว้อยู่เนาะครับว่า งานนี้ฮุนไดน่าจะเอาตัวสำรองลงเยอะๆก็เป็นความจริง <laughs> เนื่องจากว่าน้องสองวิภาวีนี่สภาพไม่สมบูรณ์ครับพี่น้องเจโยก็เกิดอาการเหนื่อยล้า มีคนตีได้อยู่คนเดียวก็คือมูม่าเท่านั้นเหลือมูม่าคนเดียวครับ แมตช์นี้เจโยก็โดนล็อกเป้า น้องสองนี่ก็ไม่อยู่ในสายตาของทางฮึงกุ๊กเลย แต่ก็ยังรับเกมรับของน้องสองนี่เล่นดีคือเก่าอยู่ครับรับได้อย่างสวยงามปฏิบัติมาเบิ่งลูกรับเนี่ยมันคืองามแท้ เจ๊คิมเสิร์ฟมาเจ๊คิมเสิร์ฟตีมา ข้ามมาเสร็จแล้วละบัดนี้น้องสองวิภาวีคุกเข่าขวาลงแล้วก็ รับบอลอย่างสวยงามนะวิ่งมาเซตครับ ขึ้นสั้นขึ้นกลางๆให้กับเจโยตีเบิงเจโยตีในที่ละครับ เขาตั้งกำแพงถ่าเลย เพื่อนเขากลับบอลโดซูบินตั้งขึ้นมาครับอีวอนจองยกหลังขึ้นให้วินโลตี ตีตับตั้งพุ่งก็ขึ้นบล็อกบ่ได้เสร็จแล้วหัวสักหัวขวมไปโอ้ยเนาะ จะเอาจังไหนอีกบอลแรกก็สวยงามขนาดนี้แต่ตีไม่ได้แม่เนาะครับเนาะ จักสิว่าจังไหนจักเสียจังไหนแล้ว นี่ก็คือตัวจบไม่มี ตัวจบไม่ได้เจโยก็ท้อครับ <laughs> อดเอาซะแล้วเนาะไหนๆก็มาอยู่อันดับ2แน่นอนของตาราง หลังจากที่เกมไม่ได้แล้วเนาะครับทางฮุนไดกับมีการเปลี่ยนตัวเอาตัวสำรองลงมาเพียบเลย <laughs> น้องสองก็ถูกถอดออก เจโยก็ถูกถอดออกถนอมตัวผู้เล่นหลักเอาไว้เหลือแต่มูม่า คอยตีคอยตบอยู่นั่นแหละ ตัวสำรองก็เต็มสนามเป็นดังที่พ่อใหญ่โนดคาดการเอาไว้ งานนี้ครับแมตช์นี้ ถ้าหากตีไม่ได้เล่นไม่ได้จะถอดตัวผู้เล่นออกทันที ทาง ฮึงกุ๊กก็คือกันครับถ้าหากฮึงกุ๊กมีอาการว่าตัวเองจะแพ้นี่เขาจะถอดตัวจริงออกทันทีเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับคอยไปเล่นแมตช์ที่เหลือ แมตช์ที่เหลือนี่ทางฮุนไดก็จะไปเจอกับใครเอ่ย <laughs> น่าจะเก็บคะแนนได้อยู่นะแต่อย่าประมาทนะเปเปอร์นะเปเปอร์ อันนั้น ว้ายฮึงกุ๊กก็สวัสดีมาแล้ววันสา อย่าประมาทเชียวนะ หลังจากที่พ่อใหญ่โนดได้พูดเอาไว้ว่าหากมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าทีมไหนนี่หลุดออกไปนี่ครับพี่น้อง ฟอร์มหลุดเขาจะเปลี่ยนตัวจริงออกไปเอาตัวสำรองลงมาทันที <laughs> สันดอกว่า เอ้าก็เป็นดังที่คิดดังที่คาดละครับ ได้ตนชาติแต่น้องสองวิภาวีนี่ล่ะ เล่นบ่ได้เนาะครับเบิ้งมาจะให้ดูลูกน้องสองรับบอล จะก่อนจะจบคลิปนี้ครับ น้องสองเสิร์ฟช่วงคะแนน10-9 ฮุนไดนำ เสิร์ฟมากความไป รับบอลโดย เรน่า รับบอลแรกนี่สวยครับ โดซูบินเซตบอลก้อมสั้นๆให้กับทางเจคิมซูจีผลักบอลลงไปครับแต่จะอีลุกกุกกิกรับบอลน้องสองงัดขึ้นมาทางมูม่ามูม่าก็ฟรีบอลข้ามไป ไปทางนู้นครับวิลโล อันเดอร์บอลสูงสูงขึ้นครับ ทางอีวอนจองเซตบอลขึ้นครับ ตั้งบอลขึ้นสูงสูงเจคิมตีครับ มาทางนี้ เอ้าน้องสองงัดขึ้นครับนี่อุ้ยจะแม่นรับได้ดีครับน้องสองงัดขึ้นอย่างสวยงาม งัดกลับคืนมาเจโย อันเดอร์บอลสูงสูงให้กับทางชองจียุนตีลงไปครับ เลน่าสวกเข้ามาใส่เมบเอ็ดเลดครับโอ้ยจะแม่นคักชองจียุนตีอย่างสวยงาม เอาละบัดที่นี่มาเบิงคะแนนเนาะครับหลังจากที่ ตีกันแล้วระหว่างฮุนไดกับฮึงกุกคะแนนเป็นอย่างไร คะแนนก็กระเถิบขึ้นมาเนี่ยหันใจลดต้นข้อสันแล้วระบาดกับฮุนไดเนาะครับเหลืออีก1คะแนนเท่านั้น เนื่องจากว่าฮุนไดไปได้3แต้มมาไหมครับไปได้3แต้มมาตั้งแต่ IBK ไปขอแต้มก็มาได้3แต้ม ชัดเจนเลยคะแนนเลยพุ่งมาเป็น77ความแตกต่างกันเนี่ยอยู่1แต้มนะครับ มีคะแนนสำรองไว้อยู่1แต้มก็เลยยังอยู่อันดับ1ซะเนี่ยฮุนไดเนี่ย เฮงกุก หรือว่าพิงสไปเดอร์ได้คะแนนมาวันนี้3คะแนนก็เลยขยับขึ้นมาเป็น76หายใจลดต้นคอเหลืออีก1คะแนน <laughs> สันดอกหวาแต่ทีนี้มาดูครับ ศึกคราวนี้มันยังไม่จบครับ <laughs> รอบที่6มันยังไม่จบ นี่ครับฮุนไดตีวันที่12ตีกับเฮงกุก ต่อไปครับพี่น้องเอ่ย ช่องควันซังกับเปเปอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับถึงตียังไงคะแนนมันก็ไม่มาใกล้กับ มาจี้ฮุนไดจี้ฮึงกุกได้เพราะว่าคะแนนอยู่ไกลเหลือเกิน ตีไปก็ประดับคอร์ดไปอย่างนั้น เปเปอร์มาลุ้นว่าเปเปอร์จะแข่งกับชองคอนชังเรดสปาร์กนี่ วันที่13หรือวันพรุ่งนี้ครับวันนี้วันที่12ผมทำคลิปวันที่12สันเดว่าจะเป็นจังไหนเนาะครับ มาถึง ตรงนี้ครับเนี่ยมาถึงตรงนี้วันที่15นี่เว่าถึงฮุนไดกับฮึงกุกเนาะครับ วันที่15ฮึงกุกจะตีกับ GS เนี่ยถ้าชนะ GS 3-0 เนี่ย 3-0 3-1 ก็จะได้2คะแนน เอาขอเอาไปก็จะได้3คะแนน ว้ายมันกระแช่ง ฮุนไดขึ้นมา1คะแนนโลดนั่นแล้วบาดนี้ก็จะไปยืนเทอเลอร์อยู่หัวตารางทะแล้วฮึ่งกุก และไปยืนอยู่แล้วครับไปยืนอยู่แล้ว ได้1วันหรือเปล่า มาดูทีนี้ฮุนไดก็จะตีกับเปเปอร์นี่ครับเนี่ย เปเปอร์ก็ประมาทได้ซะที่ไหนล่ะบาทที่นี่ มันไม่ได้เปเปอร์อันเก่าเด้ อันนี้มันเป็น new paper เด้เรียนแบบถวายหัวคือกันเพราะว่ามันหมดแล้ว <laughs> เล่นโชว์นะครับเล่นโชว์ใจขาดเลยเล่นโชว์ใครล่ะ เล่นโชว์ทีมเขาหันแล้วไม่ว่าใครก็จะโชว์ เป็นสิ่งที่สำคัญโชว์แบบไม่มีความกดดันอันตรายสำหรับฮุนไดอยู่นะเปเปอร์นี่มันไม่เหมือนเปเปอร์เก่านะตอนนี้เป็นเปเปอร์ใหม่ new paper เนาะครับตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่า สันดอกว่า นี่แหละมันก็จะกินกันอยู่ตรงนี้ สองนัดนี่ก็สำคัญอยู่นะสองคันสำคัญอยู่นะ อ้าว ที่พ่อใหญ่โนดเล่ามาก็เป็นนิดๆหน่อยๆมาเล่าสู่กันฟังครับเป็นไปดังที่คิดหากทีมไหน เพลี่ยงพล้ำ ในวันนี้ก็จะตัวหลักก็จะถูกถอดออกทันทีถนอมตัวหลักเอาไว้เจโยก็ถูกถอดออกน้องสองวิภาวีก็ถูกถอดออก เหลือแต่มูม่า โอ้ยที่ตนศาสตร์มูมาเนาะครับ ดิตนศาสตร์มูมา คักตีเอาว่าสันแขนแล้วมันไปละบ่แขนขวา ตีเอาเก่งแก่เก่งเห็นมีแต่มูมามูมาอยู่พ่อปานนั้นไหม มูมามูมาอยู่โอ้ยผู้ใดเป็นลูกเป็นผัวผู้ใดเป็นลูกหลานผู้ใดเนี่ยเด้อเบิ่งเอาเด้อมูมาหั่น แขนเราสิเป็นหน้าใดจะมันใส่แล้วคุ้มค่าคักมันเหลือมูมาตัวเดียวเนาะทางฮุนไดแม่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่โนดเห็นแล้วก็คืออีตนสารโอ้ยเนาะแต่หนาลายเอ็มเต็มบกโกกโวกอยู่ เล่าลงโตไหมครับลงโตนี่ คำว่าลงโตนี่ภาษาอีสานเป็นสำนวนลึกๆนะ โอ้คือลงโตคักแท้หมายถึงว่าผอมลงซูบลง อย่างผิดปกติเห็นไหมครับพี่น้อง โอ้เราคือลงโตคักแท้ไม่ใช่ลงตัวหมายถึงว่าเรียบร้อยโอเคนะลงตัวในภาษาอีสาน มันคือลงโตคักแท้หมายถึงว่าซูบลง ผอมลง อย่างผิดปกติอย่างรวดเร็ว ตาบกโกกโวกก็แปลว่า ตาลึกเข้าไปเนื่องจากว่า มีการทำงานอย่างหนัก อาการซูบเขาเรียกว่าตาโบไหมครับ <laughs> นั่นแหละ ทุกคนครับทุกตัวเลยนักกีฬาเนื่องจากเขาเป็นปลายซีซั่นว่าจะเป็นมือเจ้าใส่คุ้มคักเนาะ ใส่งานคุ้มคักขนาดเลย เอาขอบคุณพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับมาเว้ามาจากัน ท้ายๆเกมหลังๆเกม หลังๆเกมรอบที่6 บางทีมก็ได้ไปต่อ บางทีมก็ไม่ได้ไปต่อ ไปต่อได้ 3 ทีมเนาะครับ ไปต่อได้ 3 ทีม อันดับ 4 แน่นอนนั่นก็คือ GS Caltex แน่นอนวันสา พ่อใหญ่โนดบ่ได้เบิ่งคะแนนบ่ได้เช็คคะแนนขออภัยในเด้อผู้ที่มาแนะนำพ่อใหญ่โนดขอบคุณคุณอาร์ตขอบคุณทุกๆท่านที่แนะนำเนาะครับบางที่พ่อใหญ่โนด บ่ได้สนใจเลิกปานไหนพันนะครับ ต่อไปนี่รอบต่อไปนี่แฮงบ่ฮู้แล้วไผตีกับไผพ่อใหญ่โนด ว่าไงคือบ่ได้สนใจแหม ฮู้แต่ว่าลูกสาวข่อยเขาไปตีข่อยก็เบิ่งถ้า ไม่มีทีมลูกสาวฉันเข้าไปตีฉันจะไม่ดูต่อไปฉันจะไปลีกเวียดนามเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าสันดอกว่านี่มีลูกสาวข่อยเหลือเข้าไปอยู่ผู้นึงจักสิได้ตีน้ำเขาบ่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็จะจบคลิป จบการทำคลิปของทางโคโววีลีกถ้าทีมน้องสองไม่ได้เข้านี่ครับถ้าทีมไทยไม่ได้เข้านะ <laughs> ทีมไทยพนักข่อยก็ได้ ทีมของคนไทยอยู่นี่ลูกสาวข่อยบ่ได้เข้านี่เศร้าเฮ็ดคลิปโคโววีลีกเลยแล้วบัดทีแล้วมันสิมาพ้อกันอยู่คลิปเวียดนามพี่แล้วบาทที่นี่วันสา เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อฝอยโดนละพ่อใหญ่โนดก็ได้ขอบคุณน้องแหบสีครับที่ตัดต่อ และขอบคุณคุณปลายฟ้าที่อำนวยความสะดวก ทางทีมงาน ให้พ่อใหญ่โนดนั่งภาคซื่อๆให้ข้อมูลมาผิดๆพ่อใหญ่โนดก็อ่านแบบผิดๆ <laughs> แก้กันเหมือนนึงพึ่งพืชท่านผู้ชมก็มาหายก็ไปพ่อใหญ่เจ้าก็บ่เบิ่งมือเบิ่งเว้นเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ว่าเขาตีวันที่12เจ้าคือว่าวันที่11บ่จักแล้วเนาะ สร้างแหบสี กระพ้องกัน <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อบอกกันไว้คลิปหน้าสวัสดีครับ
MCTV ค่ะ